สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะทำ Special รายการหลงรักยิ้มนะครับเพราะว่าวันนี้แดเนียลก็อยากจะอัปเดตทุกคนนะครับว่าเราทำอะไรทำกิจกรรมอะไรบ้างช่วงนี้ แล้วก็วันนี้มีภารกิจพิเศษมีที่แดเนียลจะไปด้วยกับกับทีมงานของรายการนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศของผมนะครับ อันนี้เป็นออฟฟิศชั่วคราว จริงแล้วออฟฟิศผมอยู่ชั้น สาม แต่ช่วงโควิดเราปิดชั้น สาม ก็ย้ายไปถึงชั้น สอง นี่เป็นบริษัท Smiling Albino นี่เป็นบริษัทการท่องเที่ยว อันดับหนึ่งในบางกะปิ ไม่ใช่อันดับหนึ่งในโลก ไม่ใช่บางกะปิอย่างเดียว เป็นบริษัทท่องเที่ยวที่พาลูกค้าไปทำกิจกรรมสนุกสนานทั่วทั่วเอเชียนะครับ นี่ก็เป็นห้องผมที่มีไวท์บอร์ดตู้เย็นที่มีเบียร์ไวน์วิสกี้โอ้ไม่ใช่ มีแบบน้ำผลไม้ และนี่เป็นพระเอกของเรานะครับ หน้าแต่หล่อมากเลย อันนี้คือทอมครูซดูไม่ออกเหรอ อันนี้คือน้องชายผมนะครับอ่าแดนแดเนียล นี่เป็นโต๊ะที่ผมทำงาน ถ้ามีพนักงานอยู่นะครับ ผมต้องทำตัวมันผมทำงานหนักแล้วก็ผมจะได้แบบนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวยุ่งยุ่งมากๆผมว่าก็ต้องดู Facebook Instagram YouTube อยากดูวิดีโอนี้อยากดูวิดีโอนั้นอยากเข้าไปชมวิดีโอนั้นสาวๆ โอ้คุณปิดดีกว่าครับสาวๆนะเนี่ยพูดพูดเล่นช่วงนี้ทำงานหนักนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ดีคือประเทศไทยก็เปิดแล้ว ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็ทีมงานของผมมี work from home work from office ก็ก็กระจายกันหลายๆที่เลย เราเรียกว่าอันนี้เป็น good problem to have อันนี้คือปัญหาที่เราอยากอยากมีปัญหาอย่างนี้นะครับ ว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะ แล้วก็มีทีมงานน้อย ซึ่งเราก็ต้องเพิ่มคนต้องเพิ่มพนักงาน ถ้าสนใจมาสมัครงานที่ Smiling Albino ก็ติดต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาโทรศัพท์ เอากระเป๋าตังค์ เอาหูฟัง เอาใจไปด้วยกันนะครับ เดินทางไปที่ M Quartier อันนี้คือรถของทีมงาน อันนี้คือรถของ ซี อี โอ ผมใช้อันนี้ในหมู่บ้านแล้วก็ไปไปกินข้าวอะไรแต่อันนี้รถรถผมนะครับ แล้วก็ superstar driver ของเราคุณป๊อปสวัสดีครับป๊อปปิดหน้าต่างอย่างนี้แล้วก็กินน้ำขิงที่ hot ร้อนหน่อย ปกติจะมีคนมานวดให้อ้าวเอามีแล้วมีมีด้วยอันนั้นพูดเล่นไม่มีคนนวด ฟังเพลง แล้วก็ chill out ลูกค้าคนไทยจะจะนั่งฟังเพลงแบบนี้ แต่ถ้าเป็นฝรั่งแล้วก็เราเปิดหมอลำลูกค้าจะเห็นว่าอ้าวอันนั้นคืออะไรชอบอันนั้นก็เปิดอีก ผมนั่งรถตู้แบบนี้ ผมทำงานได้ก็เอาคอมพิวเตอร์มาทำงาน แล้วก็แวะกินกาแฟกินน้ำขิงอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังเพลงของตัวเอง เดินทางอย่างนี้ในเมืองไทยก็สบายดี ตอนที่โควิดเพิ่งเริ่มประมาณน่าจะมีนาเมษา สองพันยี่สิบ สอง ปีที่แล้ว เราซื้อรถตู้แล้วก็เห็นว่าอ้าวโควิดมาตายจะทำยังไง ซึ่งเรามาถ่ายโฆษณาสำหรับบริการรถตู้ถ้าจะเที่ยวกรุงเทพหรือไปต่างจังหวัดอะไรก็นั่งรถตู้แบบนี้สบาย หลายคนก็ก็ติดต่อหลังจากนั้นที่ที่แบบขอเช่าอะไรเงี้ย
คิวคิวเยอะเลยครับ
คิวไม่เยอะ แต่บางวันคนขับรถก็ไม่ว่างเหมือนกัน
แดเนียลว่างไปขับแทนนะครับ
ผมผมขับได้รู้ไหมอันนี้เป็นกฎหมายที่แปลกมากว่าอันนี้เป็นรถตู้ของของเราของผม ผมไม่สามารถขับได้ เพราะไม่ให้ชาวต่างชาติขับรถตู้สาธารณะใน public area ตอนที่เปิดเครื่องก็ต้องเอาใบขับขี่แล้วก็ <laughs> swipe ด้วย เห็นเขามีด้วยเห็นไหม
Special license
อ่าแต่ไม่เป็นไร ผมนั่งเป็นผู้โดยสารดีกว่า มันอันนั้นคือปลอดภัยสำหรับปลอดภัยกว่าสำหรับประชาชนไทยด้วยนะครับ ถ้าได้อยู่เป็นผู้โดยสารไม่ได้เป็นคนขับ ใน หกเดือนที่ผ่านมานะครับ เราไปทำรายการ Edible Story หลายที่ด้วยนะครับชัยภูมิพัทลุงสงขลา เชียงใหม่ โคราช นครนายก สิงห์บุรี และเราไปถ่ายเรื่องราวของเมนูอาหารไทย แล้วก็เราไปเรียนรู้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นเชฟที่แบบชื่อดัง อันนั้นก็สนุกดี แล้วนอกจากนั้นก็ช่วงนี้ก็มีงานของททททททจากอเมริกา ก็จะมีสื่อจะมีนักข่าว สี่ห้า คนจะมามาเมืองไทยเพื่อจะเรียนรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รักษาสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมอะไรเงี้ยผมมีอีกอีกอีกงานหนึ่งที่สนุกนะ ผมไปถ่ายหนังฝรั่งเป็น Netflix ตอนนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันชื่ออะไร แต่เดือนหน้าผมบอกได้นะครับ พระเอกเป็นเป็นคนดังมากจากจากอเมริกา บทเป็นภาษาอังกฤษด้วยง่ายกว่า
ถึงชอบการแสดงครับ
Yeah คำถามดี เพราะว่าในใจผมมีวิญญาณเป็นพูดอย่างนั้นเป็น spirit ของนักแสดงชอบเล่น ชอบมีความสุข แล้วก็ชอบ entertain ตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัย ผมชอบเล่นแบบดราม่าบนเวที แล้วก็เห็นว่าสนุกที่ทำให้ตัวเองเป็นเล่นเป็นคนอื่น เข้าใจในใจในความคิดของคนอื่นก็เล่น แต่ถ้าเป็นพิธีกรรายการผมเห็นว่าอันนี้เป็นธรรมชาติกว่า เพราะว่าสำหรับผมเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ขอไปพูดคุยสัมภาษณ์กับคน แล้วก็มีความสุขด้วย
ขอขอดูบทดราม่าสักบทได้ไหมครับ
ได้ครับได้ You stand there in that faggoty white uniform trying to make me nervous.
<laughs> เล่นเป็นพิธีกรดีกว่าเนาะใช่อาจจะไม่ไม่เล่นดราม่าเท่าไหร่นะครับแต่ผมชอบเล่นหนังสนุกดีอย่างเช่นที่เราไปวันนี้ด้วยนะครับจะเป็นวันที่มีงานแถลงข่าว press conference แล้วก็การเปิดตัวนักแสดงสำหรับหนังภาพยนตร์ไทยที่คนหลายคนก็ชื่อได้ยินได้ยินโอ้ได้ยินแล้วก็เขาเห็นว่าโอ้นี่หนังนี้คงสนุกกำลังจะเข้ามานะครับไม่ได้เป็นละครไม่ได้เป็นซีรีส์จะเป็น movie แดเนียลเล่นเป็นเล่นเป็นคน <laughs> ใช่พูดแค่นี้ก่อนนะครับแดเนียลจะเข้าไปชมงานนี้แล้วก็จะดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่
น่าจะเป็นที่นี่เนาะอ่าโอเคสุดท้ายแล้วนะครับเราถึงแล้วที่หน้างานที่เขาจะจัดงานของหนังของเราคือบุพเพสันนิวาสสอง The Movie เดี๋ยวตอนนี้แดเนียลก็ต้องเข้าไปด้านหลังแล้วครับเปลี่ยนชุดย้อมสีย้อนยุคย้อนเวลาสักสองร้อยปีนะครับจากแดเนียลผมจะกลายเป็นโรเบิร์ตฮันเตอร์ฮันเตอร์เป็นบทที่ผมเล่นในหนังนี้ด้วยครับ
ลัทธิล่าอาณานิคมของชาวฝรั่งจะมาถึงสยามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มึงอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่กู กูไม่กลัวพวกวิลาส
ผมจบ acting มาจากอเมริกาแต่ผมมาเจอเรื่องนี้ผมอึ้งเลยครับ
อืม อืม
คนนี้สามารถที่จะ handle ได้ แล้วก็ตกลงเลือกเขามาเป็นรับบทนี้ซึ่งดีมาก
ไอซ์เป็นพระเอกสุดหล่อ
หล่อน้อยกว่าอยู่นิดเดียว นิดเดียวขอนิดเดียว
แค่นิดเดียว